ค่ะ
ว่ากันต่อ เรากลับมาท่านผู้ชม ไปดูเรื่องอะไรก้าวไกลดีไหม
ดีไหมคะ
ก้าวไกลดีกว่า เมื่อวานนี้อาท่านผู้ชมมีความคิดความเห็นกันยังไง คือณขณะนี้ กรรมการบริหารพรรคเนี่ยถ้าดูจากรายชื่อเนี่ยมีอยู่สิบคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีมงานได้ตรวจสอบไหม ว่าเป็นสสตอนนี้กี่คน คือถ้าถูกยุบพรรคเนี่ยคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาเนี่ยถูกขับออกจากพรรคไปแล้ว แต่ถ้ายุบพรรคเขาจะนับเอากรรมการบริหารพรรคตอนนั้นนะ
ณ เวลานั้น
นั่นก็แปลว่ามีความเป็นไปได้ที่คุณปฏิพัฒน์
จะถูกตัดสิทธิ์ด้วย
ซึ่งก็หมายถึงต้องพ้นจากสสและพ้นจากความเป็นรองประธานสภานะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ถือว่ามีตำแหน่งแห่งที่ชัดเจนถูกไหมน้องไบ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้น คุณพิธา คุณชัยธวัฒน์ เป็นสสนะ อ่าคุณอภิชาติเป็นสสคุณเบญจันทร์เป็นสสคุณสุเทพเป็นสส คุณสมชายฝั่งชลจิตผมไม่แน่ใจนะ คุณนกรพงศ์นายทะเบียนสมาชิกพรรค แต่คุณอาณทีพัฒน์เนี่ยไม่ได้เป็นสส
คือลาออกแล้ว
ที่เป็นเหรัญญิกพรรคเนี่ย
ค่ะ ลาออกจากการเป็นสสแล้ว
คือตอนที่หลังเลือกตั้งก่อนจะมีการรับรองเนี่ยไปขับรถดื่มสุรา
ใช่ ตอนนั้นน่ะ แล้วก็เลยลาออก
แล้วก็ลาออกไม่ขอรับตำแหน่งใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวท่านี้ มาดูกัน ถ้ามีกรณีศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค และตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค ท่านผู้ชม อาจารย์สมชัยบอกว่าพรรคก้าวไกลต้องประเมิน ว่าจะยึดหลักการ รักษาหลักการ คืออยู่รอจนศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง แล้วกรรมการบริหารพรรคในชุดนั้นที่เป็นสสอยู่ด้วยจะถูกตัดสิทธิ์ นั่นก็แปลว่าจะสูญเสียตำแหน่งสสไปประมาณเจ็ดคน
บัญชีรายชื่อ
บัญชีรายชื่อประมาณเจ็ดคน
ค่ะ ค่ะ
อ่าหรือ จะเลือกเลยว่า ก่อนที่ศาลจะวินิจฉัยเช่นนัดวันที่ยี่สิบพฤษภาสมมตินะ
ค่ะ
วันที่สิบแปดพฤษภา ลาออกจากสสเลย
เพื่อที่จะเลื่อนลำดับคนอื่นขึ้นมาเป็นสสบัญชีรายชื่อแทน
เพื่อรักษาจำนวนสส
หลังยุบพรรคให้มันยังจำนวนเท่าเดิมอยู่อะค่ะ
ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง อยากจะถามความเห็น คือถ้าไปทำอย่างนั้น คนก็จะบอกโอ้โห รู้ล่วงหน้าเหรอคาดการได้ หรืออาจจะบอกโอ้ ไม่ตรงไปตรงมาหรือไม่ประการใดอันนี้เผื่อไว้เฉยๆอาจารย์สมชัยบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็มีมุมจริงๆแต่ว่าผลอันเนื่องมาจากกรณีมติเมื่อวานนี้ก่อน เราจะไปสนทนาเพราะว่าเมื่อวาน ก้าวไกลก็แสดงความเห็นกันหลายคนนะ เป็นต้นว่าคุณรังสิมันต์โรมก็ดูว่าโอกกต ไม่ได้พิจารณาเลยคือไม่เรียกไปชี้แจงให้เหตุผลเลย มีมติเอกฉันท์ไปเลยอย่างนี้มีอาการตัดพ้อนะ
ค่ะ
ว่าหลักนิติธรรมเนี่ยมันได้เหรอ
รีบ อืม
เออกกตเนี่ยบอกว่าได้ดูจากคำวินิจฉัยแล้ว มติเอกฉันท์เลยน้องไบร์ท
ค่ะ
ผิดพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
คือรวบรัดแล้วก็ยื่นคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเลย โดยที่ยังไม่ได้รับฟังข้อเท็จจริงจากพรรคก้าวไกลเลยแม้แต่น้อยน่าจะขัดหลักนิติธรรม
ขณะที่ไอติมโฆษกพรรคผลิตวัชรศิลป์นี่บอกเลยโปรดอย่าด่วนสรุป ยังจะต่อสู้อยู่ในชั้นศาลรัฐธรรมนูญ ประเด็นต่อไปก็คือน้องไบรท์เราก็ต้องคาดการณ์ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเปิดไต่สวนไหม
ค่ะ
เมื่อถึงเวลากกตยื่น ศาลรัฐธรรมนูญ ก็จะมีคำสั่งใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
ว่า ถึงเวลา อ้าวนัดไต่สวนที่เท่าไหร่ยังไงหรือศาลรัฐธรรมนูญจะบอก พยานหลักฐานเอกสารมีครบถ้วนแล้วไม่จำเป็นต้องไต่สวนก็ได้ มันมีหลายกรณีที่เป็นอย่างนี้ในอดีตที่ผ่านมา
อืม
กรณีนี้ไม่รู้แต่ผลกับก้าวไกลเนี่ยหลายคนก็จับตาดูก็ยังต้องดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงใช่ไหมแต่ความจริง
ค่ะ
อย่าว่าแต่ก้าวไกลเขาพูดถึงซีนาริโอเลยสื่อทุกสื่อ วางไว้หมด
อืม
ก็เลยต้องย้อนกลับมาถามกันตรงนี้ตอนที่ค้างเอาไว้อะ
ค่ะ
อ่ะน้องไบร์ทคิดว่า ถึงวันที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดนัดวันฟังคำสั่งคำวินิจฉัยเนี่ย ยุบหรือไม่ยุบตัดสิทธิ์หรือไม่ตัดสิทธิ์ คือมันอัตโนมัตินะ ถ้ายุบก็แปลว่าตัดสิทธิ์ถูกไหม
ค่ะ
อ่าปปชเนี่ยร้องไปสองเรื่องคือให้ยุบพรรคกับตัดสิทธิ์ทางการเมืองกรรมการบริหารถูกไหม อ่า ถ้ามีกำหนดแล้ว น้องไบรท์หรือท่านผู้ชมคิดว่า กรรมการบริหารพรรคที่เป็นสสจะลาออกจากสสไหม เพื่อให้เลื่อนขึ้นมา เพราะคุณสมชัยศรีสุริยากรบอกต้องประเมินเหมือนกันนะ
ใช่ว่าจะเอาแบบคือเขาเรียกอะไรเหมือนกับเป็นจุดยืนของพรรคอย่างหนึ่งว่าก็รอจนถึงวันฟังคำวินิจฉัยนั่นแหละค่ะและถ้าถูกตัดสิทธิ์ก็คือก็ไปตามนั้น
อืม อืม อืม
หรือจะเอาอีกทางเลือกหนึ่งพี่อาร์มขออนุญาตนะคะเลื่อนมานิดนึงอ่าเนี่ย
อ่า
อีกอีกหน้าหนึ่งนะคะหรือจะเอาอีกทางเลือกหนึ่งก็คือสสบัญชีรายชื่อที่เป็นกรรมการบริหารพรรคเนี่ยลาออก
อืม
ลาออกเพื่อเลื่อนลำดับคนขึ้นมาแทนที่เพื่อรักษาจำนวนสสหลังถูกยุบพรรคให้มันมีจำนวนเท่าเดิม
อืม อืม
เนี่ยดังนั้นในมุมของอาจารย์สมชัยจึงมองว่าการยุบพรรคจะมีผลต่อการตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคด้วยดังนั้นพรรคก้าวไกลต้องประเมินในประเด็นนี้นะคะ
อืม
ว่าจะรักษาหลักการที่ก้าวไกลทำมาตลอดก็คือเดี๋ยวรอฟังคำวินิจฉัยหรือจะเอาอีกช้อยส์หนึ่งก็คือสสบัญชีรายชื่อที่เป็นกรรมการบริหารนะคะลาออกเลยเพื่อที่จะเลื่อนลำดับคนอื่นขึ้นมาแทนที่
อืม
จำนวนสสจะได้เท่าเดิมหลังจากที่ยุบพรรคแล้ว
อืมอ่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมคิดว่าก้าวไกลจะเลือกไหมคะทางที่สองก็คือบัญชีรายชื่อที่เป็นกรรมการบริหารพรรคจะลาออก
อ่ะน้องไบร์ทคิดว่าพรรคจะมีงูเห่าไหม ถ้าถามก้าวไกลทุกคนบอกไปเสียงเดียวกันคัดกรองมาเป็นอย่างดี
ดังนั้นไม่มีมั่นใจอย่างนั้น
ข้อที่สอง คนที่คิดจะเป็นงูเห่าต้องดูประสบการณ์จากคนที่เคยเป็นงูเห่าตอนยุบอนาคตใหม่
ใช
ไม่มีใครได้รับเลือกตั้งกลับมาเลย
่ ใช่ค่ะต้องต้อง
ถูกไหม
ใช่ อันมัน มันมี มันมีต้นแบบอยู่
แต่มีมาเป็น รองโฆษกมี
เอ๊
รองโฆษกรัฐบาล
อ๋อ
คุณคารม
อา คุณคารมออกไป
คุณคารมพลพรกลาง
ค่ะ
ถูกไหม มาเป็นรองโฆษกรัฐบาล
ค่ะ
ในโควต้าภูมิใจไทย
ใช่ คุณคารมลาออกไปอยู่ภูมิใจไทย
อ่าเนี่ยเมื่อวานก็แถลงข่าวอยู่
อา
เรื่องกรณีภาษีอ่ะ
ใช่ ๆ ๆ อื
อ่า
ม ก็แปลว่าท่านนี้ยังดูไปต่อได้ อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
แต่มารับตำแหน่งทางการเมือง
ใช่ค่ะใช่ใช่
อืมแต่ถ้าคนดังๆเนี่ยดังมากตอนเกิดงูเห่าอนาคตใหม่คือใคร
คุณศรีนวลเปล่า?
ศรีนวล
คุณศรีนวล
อันนั้นน่ะ จำได้ไหม ศรีนวลเนี่ยอันดับหนึ่งประเทศไทยนะ
ตอนเลือกตั้งในนามของพรรคก้าวไกลนะคะ
แสนกว่าคะแนน
ค่ะ
เลือกตั้งใหม่ไม่ได้รับเลือกตั้ง
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องดูมันจะเกิดงูเห่าไหม คือถ้ามองมุมหนึ่ง บรรดาคนที่อยู่ก้าวไกลก็ต้องพิสูจน์อ่ะ อ่ะเราจะพูดได้ไหม อ่ามุมหนึ่งนะ ถ้าเกิดตัดสินใจ อ่าไม่ทำการเมืองอีกแล้ว
อ๋อ
รับเต็มเต็ม จบเลย รับเต็มเต็ม ไปเพิ่มจำนวนสสให้พรรคไหนยังไงถ้ามี
อืม
ถูกไหม
ก็คือไม่ได้มองว่าตัวเองจะเล่นการเมืองต่อแล้วอะ
อ่า
ก็อาจจะ
หรือก็จะเล่นแล้วก็ไปหวังว่าจะไปรับตำแหน่งอะไรยังไงอ่ะสมมุติอ่ะนะ
ใช่ไหมคะ เหมือนคน เหมือนคุณภาค
ไม่เหมือนสิเขาไม่ได้รับ น้องไบรท์ อ่ะเขาก็นี่ไปเที่ยวว่าเขานะ
ขออภัยค่ะ หมายถึงรับตำแหน่ง รับตำแหน่งการเมือง
อ่า
ค่ะ
แล้วท่านผู้ชมคิดว่าตอนเขาย้ายพรรคเขามีอะไรล่อไหม ไม่มีหรอกมีแต่กล้วย ฮะ อะไรนะ กล้วยอ่ะรู้จักไหม
กล้วย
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 เออให้ลองเปลี่ยนเป็นสี
เอาสีกล้วย
อ่าถ้ามันเป็นสีกล้วยดิบนี่ก็จะเป็นสีเขียวนะ
เขียวกล้วยดิบ ไม่ใช่ ไม่ใช่เขียวนี้
มันจะเขียวอ่อนๆเอาเดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็บอกเอากล้วยที่มันยังเหลี่ยมอยู่เลย มันก็จะเขียวอีนะ ฮะ อ้าวไม่ไม่ไม่รู้แต่ว่าอันนี้แหละ และเชื่อไหมส่วนใหญ่คาดการว่ามี น้องไบร์ท ส่วนใหญ่คาดการว่ามีงูเห่า อ้าวรอดูก็แล้วกันแต่ มุมของฝั่งสนับสนุนที่เรียกฉายากันว่าด้อมส้ม ก็คิดในทำนองว่าไม่ได้สนใจตัวบุคคล ใครก็แล้วแต่มาลงในพรรคใหม่ก็จะเลือกอันนี้เขาพยายามจะพูดจากันถูกไหม
อืม
อ่า มุมเดิม มันจะเกิดขึ้นในจังหวะเวลาทางการเมืองที่ต้องตามดูว่าคุณทักษิณ อนาคตอันใกล้เนี่ยก็จะต้องมีบทบาทในการให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาถูกไหม
ค่ะ
เป็นที่ปรึกษาเนี่ยต้องมีไม่เป็นทางการไม่มีทางเป็นทางการเลย